morning hoping that you had called me realized it was the afternoon i'm still sleeping off the park la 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 oh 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 la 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 oh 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 la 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 สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุธาสินีไข่กินค่ะบ้านาศัยอยู่ที่ตำบลดอนกำรรอำเภอสันคบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะเป็นนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสันคบุรีได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยได้ทำกิจกรรมจิตอาสาได้ร่วมปลูกผักส่วนครัวบริเวณที่สาธารณะของตำบลดอนกำแล้วก็ได้ร่วมเสวนาดินน้ำป่าค่ะ ดิฉันได้นำหลักคิดแนวการวิธีการจากโครงการมาปลูกผักสวนครัวที่บ้านแล้วก็ได้มีการเชิญชวนชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงค่ะมาร่วมปลูกผักสวนครัว at I I I want you to be my baby. Then one day i can be your, your, your. will want you be, I want you be my baby. Then one day i can be your, your, your. Every day.